สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมา อยู่ ในเกม Free Fire กันอย่าง
Chegou a hora,
เช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม
solta o som.
Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดต มาใหม่นั่นเองนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
ก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดวันนี้เลยก็จะมีส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดกระเป๋ากันด้วยนั่นเองนะครับผมทั้งหมดสามโค้ดนะครับ ถ้า ใครนะครับอยากได้
Chegou a hora,
โค้ด นี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์เลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับ
solta o som.
แต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่มีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับ เป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอโลกนะครับผมตัวนี้เลยนะฮะจำนวนสิบแพ็กเกจครับก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนั่นเองครับก็จะได้รับเป็นชุดพิเศษของตัวละครอโลกนั่นเองนะครับก็จะได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะฮะแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยนะครับโอเคนะแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนนะฮะบอกพี่มานะครับพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผม ได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะฮะไม่เป็นแบบใหม่นะหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะนะครับโอเคนะแล้วก็พี่ยังมีการจะส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้เองนะครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมรางวัลนะครับทั้งหมดจะมีสิบรางวัลนะครับ ก็สามารถเลือกรับได้เลยนะฮะไม่เป็นแบบเป็นชื่อนะครับแล้วเป็นในสองของท่าทางนะฮะหรือว่าเป็นในสองชุดก็แล้วแต่นะจะแพงแค่ไหนก็เลือกมาได้เลยนะครับหนึ่งอย่างนะครับโอเคแล้วก็พี่มีกติกาสี่ข้อนะฮะสำหรับการรับของรางวัลกติกาข้อแรกกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ เฟสบุ๊ค แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองไว้นะครับง่ายๆนะครับผมแค่นี้เลยนะฮะสำหรับกติกาสี่ข้อนะครับไม่ยากเลยโอเคนะถ้าอยากได้กันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกนะครับสำหรับโค้ดนะครับเป็นในส่วนของ skin ปืน skin ปืนเป็นในส่วนของ เอ็ม โฟร์ Griffin นั่นเองนะครับเป็น เอ็ม ซี หนึ่ง Griffin Fury นะครับบวกอัตราการยิงสองบวกระยะหนึ่งลบความเร็ว reload หนึ่งนะครับนี่เลยนะฮะก็เป็น skin ปืนเป็นแบบถาวรเลยนะนะครับแล้วก็มีส่วนของ SCAR Arctic Titan ครับผมเป็นในส่วนของบวก damage หนึ่งนะฮะอัตราการยิงสองแล้วก็ลบ magazine หนึ่งนะครับสำหรับกระบอกนี้ก็แรงเหมือนกันนะดีนะเป็น status ที่ดีมากๆทั้งสองกระบอกเลยนะครับโอเคนะก็จะได้เป็นแบบถาวรทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็มีสอง ท่าทางนะครับท่าทางนะฮะของเราจะเป็นในสองท่าทาง Baby Shark นี่นี่เลยนะครับ พอเป็นท่าทาง Baby Shark อันนี้นะครับก็เป็นท่าทางที่โค้ดมานานแล้วนะโค้ดมาเป็นปีเลยนะครับแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะใช้ได้เรื่อยๆนะครับก็มีสองกระเป๋าสะพายนะครับเป็นในสองของกระเป๋าสะพายเป็นนี่เลยนะครับอ่าเป็นเซตเดียวกันนะครับกับในส่วนของ Baby Shark เมื่อกี้นะฮะเป็นกระเป๋าพี่หลามนามาพร้อมกันเลยนะเป็นโค้ดเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่ rare ใบหนึ่งเลยนะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นใครใช้เมื่อก่อนพี่เคยใช้นะแต่ก็ มันมีช่วงหนึ่งที่เรากลับมาขายพี่เลยหยุดใช้ไปนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้ดของเราสามอย่างนะครับก็ถ้าอยากได้โค้ดนะรอดูคลิปนี้ให้จบนะครับไม่ต้องดูจบหรอกเดี๋ยวพี่ก็พูดขึ้นมาเองว่าโค้ดอยู่ตรงไหนไปเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตเกมก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกอัปเดตเลย <laughs> ก็เป็น sport jacket นะครับนี่นะก็เป็น sport jacket นั่นเองนะครับนี่เลยนะเป็นชุด ASUS นั่นเองนะครับที่น้องๆอยากได้กันนะเป็นชุดที่น้องๆฝันใฝ่อยากได้กันนะอยากได้กันหนานี่เอามาขายแล้วสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเองก็ไปสับจองกันได้นะอ่าสองชิ้นก็ อ่าเก้าร้อยเก้าสิบแปดเพชรนะครับ <laughs> ก็ถูกมากนะครับก็อันนี้ก็เป็นเสื้อที่สวยตัวหนึ่งนะแต่ว่าสำหรับพี่ๆไม่ค่อยชอบนี่พี่ใส่มาให้เป็นกระแสเฉยๆนะครับ ใส่ไปงั้นแหละนะครับแล้วก็จะมีสองของเป็นนี่เลยชุดใหม่ครับเป็นหนึ่ง เป็น Demon Royal นะครับอันนี้ก็เป็น New Demon Royal Red Arm อ่า Clone นะครับเออนะครับนะน่าจะอ่านถูกแหละนะครับอ่าเป็นแพ็ค Demoniwa นะครับผมนี่เอ้ย เฮ้ยตาผู้หญิงน่ารักมากนะครับ ทรงผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อ่าส่วนเสื้อเสื้อไม่ค่อยเท่าไหร่นะรองเท้ากางเกงก็ไม่ช่างมันนะครับไปเดี๋ยวเรากดสุ่มสิบครั้งดีกว่าอือหือเกลือนะฮะทุกคนครับ อ่ะชึบชึบเกลือเลยทีเดียวนะครับอ๋อ ไปเกลือแล้วนะครับ จึ๊บอือหือ อ่ะชึบอือหือ อ่ะจ๊ะอ่า อ่ะจุกูอือหือเกลือครับ ที่อีก โอเคแล้วก็มีส่วนของเป็นอันนี้เลยนะครับเป็นในส่วนของอ่า Swordman Legend นะครับเป็น ice wall ใหม่นะครับแล้วก็พวกล่มพวกกล่องศพต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเลือกเป็นอันนี้กับอันนี้ดีกว่านะครับจะไม่เอาอันนี้เนาะนะครับไป let's go ไปหมุนกันเลยดีกว่านะครับปึ๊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 บกดที่เผื่ออุ้ยได้ airboard เอ้ยเดี๋ยวพี่ขอดู airboard ใหม่ก่อนดิพี่สงสัยมานานแล้วว่ามันจะเป็นรูปยังไงนะสำหรับ airboard อันนี้ ไหนเอ่ย น่าอยู่ล่างๆนะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยอ๋อ ก็ประมาณเนี้ยเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนพวกเนี้ยประมาณนี้นะครับเออนะครับไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสวยนะครับอ่ะช่างมันไปสุ่มมันต่อนะครับปึ๊บ ล่มล่มมาโอ้ยได้เป็นพื้นหลังก็ได้อยู่นะครับได้อยู่พื้นหลังรูปพื้นหลังก็ได้อยู่นะฮะ ชึบชึบ อื้อหือ เกลือจริงๆนะฮะ ชึบชึบชึบ โอ้โห ได้รูปโปรไฟล์นะครับรอบนี้ <laughs> เอ้ยได้วอเออดีดีดี เฟี้ยวนะฮะผมต้องการแค่ไอวอลอันนี้ค่อยค่อยว่ากันเป็นกล่อง แต่มันก็ของต้องมีปะค่อยค่อยค่อยก็ได้ค่อยก็ได้ของพวกนี้แบบมันไม่ค่อยสำคัญในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีวูฟรานะครับผมแล้วก็มีส่วนของเป็น skin ปืนมาใหม่นะครับนี่นะเป็น skin ปืน นี่ เอ็ม แปด มาเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูสิบครั้งนะครับนี่ไปสิบครั้งไป ถาวรต้องมาแล้วปะถาวรต้องมาแล้วปุ๊บ โอ้โห เกลือยังไงมันก็ยังเกลืออยู่วันยังค่ำนะฮะทุกคนครับ แต่ status มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่ไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับ status skin ปืนกระบอกนี้นะ ไป ฮึบถาวรไม่มาเลยไม่หลุดมาเลยแม้แต่กระบอกเดียวนะ <laughs> มันจะเกลืออะไรอย่างงี้นะครับโอ้โหเกลือจริงนะเกลือจริงนะแต่พี่ให้ดู skin ปืนในคลังนะครับอ่ะขอดูอันนี้ดีกว่านะครับเออนี่นะครับก็โอ้โหสิบเจ็ดวัน ก็ค่า status ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็พอใช้ได้นะเออพอแบบถูๆไถไปได้นะครับสำหรับค่า status พวกนี้เนาะนะครับมันไม่มันไม่ได้เวอร์วังอะไรแบบเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อน skin ปืนเวอร์วังมากสมัยนี้แบบ ก็ยังยังมีหลุดมาบ้างยังมีหลุดมาบ้างนะครับผมอ๋อโอเคนะแล้วก็อืมพี่อยากสุ่มอันนี้มากเลย ใจมันก็อยากได้นะ พี่บอกเลยว่าใจมันก็อยากได้จริงนะใจมันใจมันก็อยากได้ แต่ว่าพี่ถือว่ามันมันสุ่มอะ คือพี่ไม่ได้แลกอะพี่ไม่ได้แลกพวกตั๋วพวกนี้ไว้ นะสุ่มสักครั้งไปสักครั้งมันจะเป็นอะไรไปนะครับ อะชิบ ว่าแหละ <laughs> แม่งเกลือดีๆนี่เองนะครับทุกคนครับ อ๋อไปนะครับเลิกสุ่มนะพอนะครับสำหรับการสุ่ม Diamond Royale พี่ไม่ค่อยสุ่มนะถ้าน้องๆแบบคนที่ติดตามคลิปพี่มาตลอดจะเห็นว่าพี่จะไม่สุ่ม Diamond Royale เลยนะครับนะเพราะว่ามันเกลือนะครับมันเกลือนะมันต้องสุ่มเยอะนะครับมันก็เลยเกลือพอเกลือปุ๊บมันก็ เปลืองตังค์พอเปลืองตังค์มันก็ไม่มีอะไรจะแดกนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอดูภาพพื้นหลังหน่อยดิเฟี้ยวไหมต้องเฟี้ยวแน่ๆเลยอะ ไหนเอ่ย มันต้องอยู่ไหนอะ ไหนอะ ร้านค้าต้องอยู่หน้าร้านค้าดิ นะครับเออเอ้ยเฟี้ยวสวยสวยนะสวยสวยสวยก็ขอรูปโปรไฟล์รูปโปรไฟล์ร้านค้านะครับไหนเอ่ย นี่เฮ้ยรูปโปรไฟล์เท่บอกเลยเท่ เท่จริงรูปโปรไฟล์เท่จริงเนี่ยฮะเท่เท่มากเท่มาก โอเคนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับ item code ครับผมอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผม แล้วก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับเอ่อแล้วก็อย่าลืมไปซื้อนะครับแล้วก็มาสุ่มชุดใหม่กันด้วยนะครับสำหรับ อ่า sport jacket ตรงนี้ก็อย่าลืมนะใส่เล่นอย่างเท่ so hot ไม่หยุด มันก็เฟี้ยวจริงนะแต่มันมันก็สวยไปอีกแบบแหละนะครับชุดพวกนี้นะมันก็เท่ของมันแหละนะครับวันนี้มันฮิตตามกระแสกันเฉยๆนะครับอย่าไปโทษอะไรเจมเลยนะครับดามงยามาอย่าอย่า อย่าไปตามกระแสนะซื้อเองจ่ายเองนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆเกลือจัด